สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับซีรีส์ใหม่ของ Astro Oui นะคะ นั่นก็คือซีรีส์นักชัตรา หรือว่า นักกษัตริย์ฤกษ์นะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 27 ฤกษ์ค่ะ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ฤกษ์อัศวินีนะคะ ต้องแนะนำก่อนว่าทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้เนาะคำว่านักชัตราเนี่ยนะคะ มีพื้นฐานมาจากโหราศาสตร์พระเวท หรือโหราศาสตร์ภารตะนะคะ ทางอังกฤษเนี่ยเขาก็จะแปลว่า Lunar Mansion ซึ่งก็หมายถึงว่าใน1เดือนเนี่ยพระจันทร์จะเดินทางไปครบรอบจักรราศีเนี่ยค่ะ ก็จะไปเจอกับหมู่ดาวที่เป็นกลุ่มดาวดาวฤกษ์นะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Lunar Mansion ก็ตามการเดินทางของพระจันทร์ ซึ่ง ในภาษาไทยเนี่ย เขานิยมใช้คำว่าฤกษ์มากกว่าคำว่านักษัตรนะคะ เนื่องจากว่าฤกษ์ก็หมายถึง good timing ใช่ไหม การหาฤกษ์งามยามดีเป็นหมู่ดาว ถ้าพระจันทร์ไปตกหมู่ดาวไหน จะหมายความว่านี่ฤกษ์ดีหรือฤกษ์ไม่ดีเนี่ยค่ะ จึงใช้กับคำว่าฤกษ์มากกว่า ในขณะที่คำว่านักษัตรนะคะ จะใช้กับ ชวดฉลูขาลเถาะพวกนี้ค่ะ เป็นดวงจีนมากกว่านะคะ แต่ว่าในไมโหราเขาจะใช้รวมกันเลย นักกษัตริย์ฤกษ์ คำว่านักกษัตริย์ก็น่าจะมาจากนักชัตรานะคะ ที่ต้นฉบับเขาใช้ ส่วนฤกษ์ก็เป็นการหาฤกษ์งามยามดี ทีนี้พี่อุ๋ยอาจจะใช้สั้นๆละกันว่าฤกษ์นะคะ ทีนี้เราไปหาก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาพูดเรื่องว่าทำไมเราถึงอยากรู้ทำไมถึงสำคัญ วิธีหาได้2ที่นะคะ เป็น AstroSeek ก็เปิดชาร์ตมาปกติ คุณไปที่ชาร์ต Sidereal นะคะ ซึ่ง Sidereal อ่ะ ตัวองศาและราศีอ่ะจะไม่ตรงกับตะวันตกถูกไหมคะ อันเนี้ยจะไปตรงกับของไทยมากกว่า ทีนี้พอเปิดมาปุ๊บให้คุณ เลือกแท็บนักชัตราตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม ข้างในเนี่ยก็จะมีแบ่งย่อยๆภายใน1ราศีเนี่ยก็จะมี 2-3 นักชัตรานะคะ ทีนี้ให้เราดู4ดวง4ดาวนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือ 1 ก็คือลัคนา ดูว่า ลัคนาเราอยู่ในนักษัตรใด แล้วก็พระจันทร์ แล้วก็พระอาทิตย์ และดารา ขอโทษค่ะ อัตมาการกานะคะ อัตมาการกาเนี่ยเราก็จะรู้ได้จาก ตัว AK นะคะ คือเปิดมาเนี่ยเราต้องรู้ก่อน ดาวไหนเป็นอัตมาการกาของเรา เพราะดาวนั้นอาจจะหมายถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดมาบนโลกนี้ของเรา เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ พอดีพี่ของพี่อุ๋ยเนี่ย3อย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่เดียวกันเลยเนาะ แต่ว่า พอเราจิ้มนักกษัตริย์ไปเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่า3อย่างก็คือตัว AK ตัวลัคนาแล้วก็ตัวจันทร์เนี่ยจะอยู่ภายใต้ฤกษ์ปุณวสุกับปุชยานะคะ ในขณะที่พระอาทิตย์ก็จะไปอยู่ที่เจชตา ก็อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จ ถ้าอยากรู้ว่าฉบับภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรกันนะคะ เราก็จะไปที่ myhora.com ไปที่ดวงโหราศาสตร์พระเวท แล้วก็ใส่วันกงวันเกิดของคุณไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาก็โอ้ดวงก็คล้ายของไทยเนาะ ทีนี้ไปที่ดวงกำเนิดนะคะ คราวนี้ล่ะ ข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นคำว่า ตัวเล็กๆเนาะ พวก อัศวินี พรณี กิตติกา โลหินี มฤคศิระ อารัทราเนี่ยค่ะ เราจะ มันมี27ฤกษ์เนาะ พี่ก็จะเรียงไปเลยตามนี้แล้วนะคะ อัศวินีตามด้วยพรณีตามด้วยกิตติกา ในทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ น่าจะ1เดือนกว่าๆก็น่าจะจบแล้วนะคะสำหรับทุกฤกษ์ที่พี่แวจะพูดไม่ได้พูดภาษาไทยเยอะเนาะ เนื่องจากว่า ต้นฉบับอะเราไปเอามาจากAstrology Loka นะคะ คนดีคนเดิมคนโปรดของพี่อุ๋ยเลยนะคะ เขาก็จะมีความก็จะใช้คำว่า Ashwini ซึ่งพี่อุ๋ยก็จะแบบว่าใช้คำว่า Ashwini แทนคำว่าอัศวินี แต่ว่าแล้วแต่พวกท่านเลยนะคะ ว่าจะเรียกอย่างไร เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันเนาะ มา เข้าเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็ไปหาเป็นแล้วเนาะ จดไว้ว่า4ฤกษ์ที่สำคัญของเรา จันทร์ Ascendant พระอาทิตย์ แล้วก็อาตมาการกาของเราคืออะไรบ้าง อันนี้เหตุผลที่ต้องดู4อันนี้นะคะ ก็คือว่าพระจันทร์เนี่ยเขาถือว่าเป็นดาวที่สำคัญที่สุด เป็นแสดงถึงกรรมเก่า เป็นแสดงถึง จิตใจ แล้วก็ จิตใจความรู้สึก จิตวิทยา สังคม เรากับผู้อื่น คือความหมายนั้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นการรู้แค่ราศีของพระจันทร์ บ้านของพระจันทร์ ซึ่งเราดูตามตะวันตกถูกไหม แต่ ถ้าเราดูฤกษ์เนี่ย ให้เรามาดูที่ไซดีเรียล แล้วก็ ไม่ต้องสนใจ ตัวราศีตะวันตกเลย หรือตะวันออก คือเราจะดูแค่ฤกษ์นะคะ <laughs> ไม่ต้องถามว่า แล้วเราจะไปต้องไปเทียบกับ tropical ไหม ไม่ต้องเพราะว่าชาร์ตอ่ะมันบ่งชี้แล้วว่าคุณอยู่ฤกษ์ไหน คุณก็ เอาตรงนั้น เอาฤกษ์ตรงนั้นนะคะ อย่างของพี่อุ๋ยพระจันทร์อยู่ปูเชีย เราก็ดูปูเชียไปนะคะ เราก็ไม่ต้องคิดมากว่าทำไมฉันเดี๋ยวก็สิงห์ เดี๋ยวฉันก็กรกฎ ไม่ต้องถามเยอะนะคะ ถ้าอยากจะรู้ถ้าอยากจะรู้ราศีให้ดูราศีของตะวันตก อันนี้ตาม แบบฉบับของช่องนี้นะคะ ลัคนาค่ะ ลัคนาก็คือลัคนาเนี่ยเป็นประตูเปิดเอาดวงวิญญาณเรามาสู่บนโลกนี้ เพราะฉะนั้น จึงเป็น ตัวตนของเราในแบบฉบับที่เจอใคร คนบางคนเป็นครั้งแรก การ แสดงตัวตนของตัวเองให้ข้างนอกได้เห็น โอเค บอกถึงความฉลาด เพราะว่าลัคนาก็คือส่วนศีรษะของเรานะคะ ส่วนสมองการตัดสินใจของเราก็สำคัญพอๆกับพระจันทร์แหละค่ะ พระอาทิตย์ก็หมายถึงสุขภาพเราพลังชีวิตของเรา การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเรา ทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายได้ ส่วนอาตมาการกาก็ จุดมุ่งหมายชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นวิญญาณ เพราะว่าอาตมันเนี่ยนะคะ คือวิญญาณของเรา ตัวเราก็จะมาเป็นตัวเราได้เนี่ยค่ะ องค์ประกอบเราเยอะมาก 4 องค์ประกอบหลักเนี่ย เราจึงต้องรู้จักตัวเองตัวตนของเราให้มันลึกซึ้งและละเอียดที่สุดเนาะ แล้วคุณจะพบว่าพอเราดูเรื่องฤกษ์เนี่ย นักชัตราเนี่ย มันจะอ่อขึ้นเยอะเลยนะคะ แบบ มันจะอ่อในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น อัชวินีเนี่ยค่ะ อัชวินีเนี่ย เขาจะอยู่ที่ 0 เมตรไปจนถึง 13 เมตรตาม sidereal แต่ถ้าเราจะเทียบเป็น tropical เนี่ย เราให้บวก 24 แปลว่า 0 เมตร sidereal เท่ากับ 24 เมตร tropical ซึ่งแปลว่าถ้า 24 เมตรมันก็ปลายปลายเมตรแล้วถูกปะ แล้วก็จะแปลว่า ชาวทอรัส tropical เนี่ยค่ะ ในราศีตะวันตกชาวทอรัสต้นต้นองศาเนี่ย0ถึง7อ่ะ จะยังอยู่ในอัชวินีอยู่ คนพฤษภบางกลุ่มบางประเภทอ่ะ จึงมีความเป็นเมษเป็นม้า มากกว่าเนื่องจากว่าเขาอยู่ฤกษ์เดียวกัน กับชาวเมษตอนปลาย โอเคนะคะ จุดเมษเนี่ยค่ะ ก็คือจุดที่เพิ่งเปลี่ยนจากมีนมาหาเมษถูกไหม อันนี้เขาจะมีชื่อว่าการดันตะ เป็นจุดเปลี่ยน ดังนั้นฤกษ์เนี้ยค่ะ จึงหมายถึงการพบกับจุดเปลี่ยนบ่อยๆ โอเคนะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะ เรื่องนี้ปกครองโดยเกตุ แล้วสัญลักษณ์ก็เป็นหมานะคะ เพราะว่า เนี่ยเป็นแฝดชื่ออัชวินีกุมาร กุมารา เป็นบุตรของ องค์พระอาทิตย์องค์สุริยะนะคะ สีประจำฤกษ์คือสีแดงเลือด นก ก็เลยเอาสีแดงเลือดนกมาเป็นพื้นนะคะ ทิศคือทิศใต้ สัญลักษณ์หัวม้า อวัยวะที่เกี่ยวข้องคือเท้า จุดหมายคือดาร์มาหรือ เรามาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมะนะคะ บุคลิกนิสัยของคนที่มีดาวสำคัญอยู่ในเรื่องนี้นะคะ จะกล้าหาญ ไม่อยู่นิ่งกระตือรือร้น เพราะเขาขี่ม้าอยู่ถูกไหมคะ เป็นผู้บุกเบิก เพราะว่าเป็นราศีแรกเลย องศาแรกๆเลย ริเริ่มทำอะไรเร็วคิดเร็วทำเร็วเสร็จเร็วด้วย แล้วใครคิดจะผูกม้าหรือว่า เนี่ยคนขี่ม้าเนี่ยก็คือไม่มีทางสละเขาอยู่บนม้าแล้วเขาเร็วกว่าคุณ เขาไม่ชอบถูกจำกัดนะคะ เต็มไปด้วยพลังมีความอ่อนเยาว์เพราะว่ามันเป็นจุดแรกเริ่มของจักรราศีทั้งปวงเลยนะคะ จึงดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลาในแม้ว่าอายุจะมากขึ้น มีเสน่ห์มากเลยนะคะ เวลาเข้าสังคมมักจะมีผู้คนรอบข้างอยากรู้จัก มีพลังชีวิต มีอารมณ์ที่สดใส คนน่ะอยากจะเข้าใกล้ แต่ว่ารักอิสระก็เลย จะไม่ค่อยอยากผูกมัดสักเท่าไหร่ ถ้าคุณมีพระอาทิตย์พระจันทร์ลัคนาหรืออัตมากาลกาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมตัวเองถึงแบบ อาจจะลงหลักปักฐานช้ากว่าคนอื่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าความเป็นอิสระของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่า จุดเด่นนะคะ เพราะว่าเป็น อันแรกเลยเนาะ ต้นกำเนิด เพราะฉะนั้นเขาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแม้ว่า จะผ่านการผิดหวังล้มเหลวมากี่ครั้งเนี่ย เขาก็ลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วก็ไปต่อได้ มีความสามารถและความสนใจในการบำบัดรักษา จึงมักจะพบในบรรดา คนที่ทำงานเกี่ยวกับวงการสาธารณสุขนะคะ แพทย์พยาบาลนักบำบัด ไม่ว่าจะด้วย ทางวิทยาศาสตร์หรือทาง สายทางเลือกนะคะ จะชอบการรักษา สนใจเรื่องสุขภาพร่างกายและยารักษาโรค มี สิ่งที่แบบว่าช่วยเหลือยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยติดบ้านไว้ตลอด มีตู้ยาสามัญประจำบ้านนะคะ มีสัญชาตญาณที่ตอบสนองเร็ว ยิ่งเวลาสถานการณ์เร่งด่วนเนี่ย เขาจะแบบคึกคักขึ้นมาเลย เขาจำเป็นจะต้องมียานพาหนะ ถ้าสมมติอัศวินีไม่มียานพาหนะ ไม่มีแม้แต่จักรยาน อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องไปถึงจุดหมาย เขาจะต้องไปสักที่หนึ่ง และถ้าเขาไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ มันจะลำบาก คือจะลำบากมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีดาวใดๆเด่นเนี่ย ก็ในอัชวินีก็ หายานพาหนะติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าคุณชอบเคลื่อนไหวเร็ว เส้นทางกรรมนะคะ คือการมาได้อยู่ใน Lunar Mansion เนี้ยหมายถึง คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงบ่อย เพราะว่ามันเป็นจุดกันดันตะเนาะ เป็นจุดที่จบอย่างหนึ่งจบ แล้วอย่างหนึ่งจำเป็นที่จะต้องเริ่มใหม่ จำเป็นที่ต้องตัดขาดจากอะไรบางอย่าง เช่นคนบางคนเราต้องเลิกคบกับเขา มันจะมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าช่วงดาชาของเกตุนะคะ เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะพาไปหาตาชานะ เอาไปหาเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้อง ลืม เพราะว่า จะได้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ขี้ลืม เนี่ย สมมุติเราขึ้น Sidereal มาเนาะ เราจิ้มไปที่ดาชา period นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น อันเนี้ยคือ วิธีหาแปลว่า หมายถึงว่าเขาจะเริ่มที่พระจันทร์ของเราอยู่ที่นักษัตรใดแล้วก็ไปดูดาวเจ้าของนักษัตรนั้น ของพี่อุ๋ยเนี่ยปุชยาปกครองโดยดาวเสาร์เนาะ ก็เลยต้องชีวิตจะเริ่มที่ดาวเสาร์สนุกเลยเริ่มมาก็ดาวเสาร์เลยจ้า ก็ ไปหาว่าเกตุสมมุติว่าพี่มีอัชวินีแต่พี่ไม่มีนะคะแต่สมมติว่าคุณมีคุณไปหาว่าเอจไหนช่วงไหนคือช่วงที่เกตุเนี่ยแสดงผลนี่คือเขาเรียกว่าดาชาหรือทัศานะคะเขาจะบอกวันที่อะไรมาให้เสร็จเลย แล้วดาชาเนี่ยคือเป๊ะมากค่ะพี่อุ๋ยอยากจะบอกเวลาคุณเข้าวีนัสออกวีคือวันที่อ่ะมันจะมีเหตุการณ์นั้นนะตรงๆเลยแบบตรงแบบหวยออกแบบตรงมากยังไงก็ไปดูเนาะว่า เราตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเราอยู่ใน time lord ไหนเป็นช่วงของอะไรแล้ววันที่ แล้วมันจะมี sub ดาชานะคะ ซึ่งก็จะเป็น แต่ละอันเนี่ยก็จะหมายถึงคนละแบบเนาะซึ่ง มันจะมีดีบ้าง ร้ายบ้างปนๆกันไปนะคะแม้ในตาชาที่ดีหรือว่าบ่งชี้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีความรักแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความรักตลอดเวลาถูกไหมมันอยู่ที่ซับตาชาว่า เขาจะอยู่ในช่วงที่อนุญาตให้เราอ่ะมีความรักหรือเปล่านะคะเรื่องตาชาเนี่ยจะ คิดว่าจะทำหลังจากนักชัตรานะคะ โหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้กลายเป็นโหราศาสตร์พระเวทไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ช่องนี้ อย่างที่บอกนะช่องนี้หลากหลายความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์มันไม่มีที่สิ้นสุดเรามาดูกันต่อนะคะตัดขาดจากอดีตเข้าสู่เส้นทางใหม่มักจะเกิดช่วงตาชาของเกตุนะคะเชื่อมโยงกับกรรมในครอบครัวต้นกำเนิดโดยเฉพาะถ้ามีพระจันทร์อยู่ในฤกษ์นี้ก็หมายความว่าคุณอะมาบนโลกนี้เนี่ย มาเจอกับคนในครอบครัวที่เป็นอดีตของเรา ในอดีตชาติเรา ยังไม่เสร็จอะเรายังร่วมกรรมกันมายังไม่เสร็จหรือแม้แต่ได้อธิษฐานว่าเฮ้ยขอให้ได้เกิดร่วมกันทุกชาติไปอย่างเงี้ย ก็จะ มีอะไรอยู่ในฤกษ์นี้นะคะในช่วงวัยเด็กคุณอาจจะรู้สึกไม่เหมือนคนอื่นรู้สึกแปลกแยกเพราะเกตุเขาเป็นตัวตัดไง เกตุเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรเนี่ยพาฉันมาเกิด บนดาวแห่งนี้เพื่ออะไร ความท้าทาย นะคะเมื่อกี้จุดเด่นไปแล้วเนาะก็คือกล้าหาญ และทำเสร็จเร็วรวดเร็วไม่ลังรอ แต่ มันก็มาพร้อมกับเหรียญมันมีสองด้านเนาะพอเราเร็วอ่ะมันก็มักจะไม่ได้คิดเยอะจึงหุนหันพลันแล่น จนอาจจะมีข้อเสียเนาะมีข้อผิดพลาดได้คิดไวทำไวเร็วเกินตัวเองก็ตามไม่ทัน แล้วความที่เขาเป็น เพศชายเนาะก็จะ อีโก้สูงนะคะโดยเฉพาะถ้าคุณมีพระอาทิตย์ เด่นหรือมีเกตุอยู่ในฤกษ์นี้เลย ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะฟังใคร บางครั้งอาจจะนึกถึงแต่ตัวเองมองข้ามความต้องการของคนอื่นบ้าง ต้องฝึก การหยุดแล้วก็พิจารณา คนอื่นหรือว่าพิจารณาหลายๆทางเลือกก่อนที่เราจะเลือกอะไรไป นะคะ ไม่จำเป็นที่เราต้องถามคนอื่นหรอกแต่เราต้องดูว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า จบแล้วล่ะทำไมจบเร็วนะคะก็ถ้าใครมีอะไรในอัศวินี หรือ Ashwini นะคะก็มาเล่าให้กันฟังบ้างว่าตรงไหมอะไรไหมทีนี้มันมี27อันเนาะแล้วเราก็จะทำทีละวัน ก็ มาบอกข้างล่างแล้วกันว่าของคุณมีอะไรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะได้ แจ้งให้ทราบว่าเราจะทำนักษัตรของคุณเนี่ยในวันไหนนะคะวันนี้พี่อุ๋ยขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อีกทีวันพุธเนาะแล้วก็วันศุกร์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ